มื้อออกพรรษาหั้นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่านุ่นก็บ่ได้ไปทำบุญอยู่วัด มื้อนี้นุ่นก็มาทำบุญกับคน นี่ยามเช้าเนาะ เพิ่นก็จะมาผิงไฟแบบนี้เลยเนาะ อยู่เทิงภูดอยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอามาบอก พอดี พอดีน้ำ นี่ <laughs> หมากแตงไห้ อ๋อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้อยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้คือนุ่นออกจากบ้านเนาะ มาที่เมืองปากแบง แขวงอุดมไซเนาะ ซึ่งนุ่นเดินทางมานี่ก็จากเมืองไซเนาะ แล้วก็มาเมืองแบง เมืองแบงแล้วเมืองฮุน เมืองปากแบงเนาะพี่น้อง ก็คือขี่รถจักรคันนี้เลย แล้วก็เครื่องดิพี่น้อง คือมันบ่เข้า แล้วก็เฮาพยายามยัดหั้นน่ะ เพราะว่าทำอิดหั้นเฮาว่าเฮาสิมาซื้อเครื่องหั้นน่ะ เฮาสิมาซื้ออยู่เมืองฮุนพี้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้จักเจ้าของร้านเด้ แล้วบ่ฮู้จักไผหั้นน่ะ ก็เลยแบบเฮาสิมาซื้อ เฮาสิต่อราคา เขาเจ้าสิลดให้บ่ เพราะว่าเฮาซื้อเครื่องเฮาต้องได้ต่อราคาหั้นน่ะ ก็เลยแบบซื้ออยู่บ้านเลยเนาะ ซื้ออยู่บ้านมาเลย เฮาต้องได้ต่อราคา เพราะว่าต่อราคาแม่ค้านะ เพราะว่าอันเฮามักไปซื้อเครื่องอยู่ร้านลาวอยู่แล้วหั้นน่ะ ก็เลยแบบต่อลาวลดเท่าใดก็เอาหั้นน่ะเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดหมู่บ้านมุกพางเนาะ หมู่บ้านนี้ก็คือนุ่นก็ได้เคยเดินทางมาตอนนั้นที่นุ่นจะไปทางบ่อแก้ว แล้วนุ่นไปลัดทางนี้เลยหั้นนะพี่น้อง ก็เลยได้กลับมาอีกรอบนึง เพราะว่ามีเด็กน้อยเพิ่นตำข้าว ตำข้าวตอนหัวแลงหั้นแหละ ตอนหัวแลงบ่แน่ใจว่าตอนนี้คือเฮาตื่นเช้ามาแล้วเฮามาแต่เช้าหั้นนะ มาฮอดพี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิไปฮั้วไปสวนแล้วบ่ ไปไฮ่หั้นนะ บางบ่อนก็ยังบ่แล้วเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ยังขาดเขินเป็นเสื้อกันหนาว เครื่องนุ่งห่มเนาะ คือพี่น้องเห็นหั้นแหละ สภาพที่นุ่นมาเจอ นุ่นก็เลยแบบรู้สึกแบบอีตนเนาะ อีตน แล้วก็บวกอีกแบบว่ามีพี่น้องทางอเมริกาพู้นแหละ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ แล้วบัดนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบมื้อออกพรรษาหั้นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่านุ่นก็บ่ได้ไปทำบุญอยู่วัด มื้อนี้นุ่นก็มาทำบุญกับคน กับผู้ใหญ่ใจดีนำเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ แล้วเฮาก็ไปทำบุญนำกันเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็บวกพี่น้องทุกคนเลยที่มาเบิ่งนำนุ่นนี่เนาะ ถือว่าเฮาทำบุญนำกันแล้วเด้อ มื้อนี้นุ่นก็สิไปแจกเครื่องแจกของเนาะ ให้น้องๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ทางบ้านนี่เลยเนาะ แล้วก็เครื่องของเฮา เฮาเอามานี่ก็ค่อนข้างยุ่งยากแฮงเนาะ เพราะว่ามันไกลนี่ สภาพอากาศตอนเช้าก็เป็นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์แฮงเนาะ นี่ ป่าไม้ที่แบบเขียวๆเนาะ พอดียามนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ แล้วก็เด็กน้อยเพิ่นก็บ่มีเครื่องนุ่งห่มเนาะ คนที่อยู่เขตนอกส่วนหลายเขาเจ้าก็จะบ่มีแบบเป็นเครื่องเป็นของหั้นแหละ ที่จริงนุ่นหั้นอยากเอาผ้าห่มพู้นน่ะมา แต่ว่าสภาพก็คือเฮาขี่รถจักรเนาะพี่น้อง มันไกล แล้วก็นุ่นก็สิ คันว่ามีโอกาสหน้านุ่นสิมอบแถวบ้านเฮา มันก็มีคนทุกข์คนยากหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้มามอบอยู่พี้แล้ว นุ่นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปไฮ่ไปหยังแล้วบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นไป บ่แม่นย่าง ขี่รถขึ้นไปเนาะ มีแต่ตากล้องของเฮาสิได้ย่าง เพราะว่าทางนี้เฮาเอารถขึ้นไปบ่ได้ คันว่าซ้อนกันหั้นนะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องนะไปมอบเครื่องมอบของให้เพิ่นอยู่เทิงเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง นี่ โอ้โห จะไปทางไหนดี จะรอดบ่เนี่ย โอ้โห ขี่รถแต่ว่าต้องเอาตีนไปนำ <laughs> โอ้โห ก่อนที่เฮาจะมาฮอด <laughs> เฮ้ย มาฮอดแล้ว <laughs> อยู่บ้านเต็มเลย โอ้ย จอดหลังเฮือน อาแบะเนี่ย นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮามาฮอดหมู่บ้านเนาะ ตอนนี้คือ โอ้โห จับหมูเนาะ จิผ่านเสื่องนี่ <laughs> นี่ เพราะว่าเฮาเคยมาเทื่อแล้วแล้วเนาะ แล้วก็เทื่อนี้เฮามาก็รู้สึกแบบ โอ้โห มัดควายกลางบ้านเนาะ ควายตัวบักใหญ่ โอ้โห แต่จิเบือนมากล่านั่นตรางนี่ดึกมาหานเนาะ โอ้โห หอยแล้ว เฮ้ย หัวสาลีแล้ว นี่ กำลังแต่งอยู่ครัวกิน น้องคลาห้วย ขัดเบือนไว้ตะกุ้ง ยัดตะกี้เลย เดี๋ยวนี้จะได้กันเรื่องเลยยอเด้อแจกกันเรื่องนาย เพราะว่าตอนนี้เฮามาบอกเขาว่าเฮาสิเอาเครื่องมามอบแล้วก็เฮาต้องได้มาบอกเพราะว่าบ่ นั่นเนาะ ถ้าบ่มาบอกแล้วก็เขาเจ้าอยู่กระแจกกระจายแบบนี้เนาะ นี่เฮือนก็อยู่ไกลๆกันแบบนี้แล้วก็ ยานสิบ่เจอหน้ากัน บ่เห็นกันหั่นแหละเพราะว่าคันเฮาบ่ได้มาบอกแบบนี้แล้วก็ เขาเจ้าก็สิบ่ ฮู้เนาะเพราะว่าเฮือนเขาเจ้าบ่ได้อยู่ติดกันจังนี้ อยู่ห่างกัน <laughs> โอ้ย 7 โมงปลายกินข้าว นี่ จ้ะหมอ ปักสาลี อ๋อมายังสรวดเบ่ง จะแจกกันเรื่องนายมุจิเดะแล้วก็อย่ามัวดำ เพราะว่า เขาเจ้าตื่นเช้าแล้ว นี่ เฮือนที่อยู่หลังสุดๆเลยแล้วก็เฮาก็สิมาบอกเนาะ ว่า คันเฮาบ่มาบอกก็เขาเจ้าก็บ่ฮู้คือนุ่นเว้าหั่นแหละเฮือนเขาเจ้าจะอยู่ห่างๆกันหลาย นี่ มันมาเสื่องสรวดเลย <laughs> วิอาเมื่อยอมอดกันเรื่องแบบกันเรื่องก่อนนำกันเรื่องก่อนเนี่ยอะไรโอ้แจกนายเอามาจิเดเลยเอามอดอ้ำ เออด่ามันงอดเคลื่อนไหนนี่ ยกกันเนี่ยก็เบื้อนเพราะว่าโอ้ก่อนนาย
นี่ ก็นี่มันแจกเรื่องไอ้หมดประเด็นเรื่อง
เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่อง ไป <laughs> โอ้มันมีคนอ่ะมันอยู่จุดอะไร ตั้งมึงใส่แล้วทุกอย่างจากเลย
อย่างนี้มันก็มาส่งอย่างจ้ะ
เดินพักอะไร
เขาฟิงไฟตอนเช้าเนาะ
เราเป็นเนี่ยเราเป็นโอ้ยหมดเสียเสียอ้ำ
<laughs> นี่ยามเช้าเนาะเพิ่นก็จะมาฟิงไฟแบบนี้เลยเนาะอยู่เทิงภูดอยก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกมื้อก็คือเพิ่น มาฟิงไฟค่ะว่ามีมันมีเผือกเนาะเพิ่นก็จะมา เผาแล้วก็ขางเนาะอยู่เตาไฟแบบนี้แล้วก็นั่งรุมกันเนาะ ในยามเช้านี่คนบักหลายเนาะ
เงาะเป็นเกเป็นมาติไอ
เฮาจะ เด็กน้อยผู้ชายคือจะพอดีน้ำอย่างงี้เอามาลอง พอดี พอดีน้ำ แต่ว่าเจ็บจมรอยอย่างงี้
ใจแน่
มันก็น้ำพอดีน้ำพอดี ผู้ชาย
ขอบใจเด้อน้อง
มันก็เลย มันก็มาเต็มจิ้มขึ้น
คือ
จีน้อยเนาะ น้อยเนาะ
เอาโอเล่ก็มากูติ้งลงเป่า
มันคือว่าแม่นแต่ตัวน้อยเอาตัวนี้ซะ เอาของผู้ชายนี่ก็ได้มันน้อยเนี่ยอันนั้น
นี่ไง
ตัวน้อยเท่ ได้อยู่เนาะอันนี้
ขอบใจเนี่ย ก่อนปลาหนึ่งหมดก่อน
ผู้ใดยังบ่ได้แล้วก็เรียนมาผู้ใดได้แล้วแล้วก็
เรียนเพื่อน ปลาหนึ่งเสียงก่อน
มันนะ อย่าลังเกอย่าลังเก
อันนี้น้ำมันก็หมดนี่แกปลาหนึ่ง
โอ้ยเมื่อปลาเบื่อเนี่ย ก็จะโอเคเบื่อ มัน เบิ่ง อันนี้น้อยโพดเนาะใหญ่คน มันเลย
ใจ
มันแม่นแต่เครื่องน้อยเบิ่ง ผู้ใด
นี่
พอดีเนาะ
ขอบใจแล้วนะนี่
มาเลย
ไอ้ก็มัวไอ้ก็มือ
อย่างงี้มันกันเรื่องคนเฒ่าอย่างงี้ แบบแต่อย่าเฒ่า เมื่อรู้สึกเราเดอายุแก่ก่อน <laughs> อย่ามาเลยฮับเลยกันเรื่องนี่ มาเลย
หมดแล้ว
เบอร์ไม่เบอร์เราเยอะเมื่อที่เดิม
มาป้อย อันมาเอาแต่มวยเอาไปเยอะแนะนำ อยาก น่าไปจะอ้วนก็น้องโว้แม่ละกันแม่ รังเล่เนี่ยเป็นจำเปลี่ยน
อย่างงี้มันกันเรื่องแว่นแม่โลด โลดเอ้ยกันเรื่องเงี้ยเนาะ
ที่ก็มือเล่
เมื่อปลาเบื่อนแล้วก็กูดแล้วก็เมื่อเบื่อนแล้วแล้วก็เรียนเลย
อ้วนจะมัดแสก ตะกีดงอมเลยจะ
มีอากันเรื่องก่อนเนี่ย กันเรื่องก่อนเนี่ยแว่นเนี่ยไอ้ก็มึงกันเรื่องก่อนเด็ก
อ่าน่ะ
โอ้ยกี่
ไอ้พี่เป็นตีไอ้ยังจะกันตัวเดียว นี่หกประตัดเปลือกเฮ็ดต่อยกินอะไรมาเอื้อยตีกันนะมีเปิ้นเตะสับ
เดี๋ยวยังเด่นกันเนี่ย
นี่มากินเป็นมาเปลี่ยนกี่ไปนะแต่น้องมันเนี่ยไม่ บาเราเปลี่ยน อันนี้หนักนี่จะแน่ก้อนไม่ควรมาไม่เปลือก ไงตั้งแต่
ของมือ เมื่อปลาเบือนแล้วก็กุนม่วน แล้วก็เมื่อเบือนแล้ว แล้วก็เลียน
มัน
จำรอนะ
ไปอันก่อนไปแต่
เกอมึง เกอดำจิมึงมา เกอนี่ นำอันซะ <laughs> มาสิให้ <laughs> โอ้ ขอบใจ
นั่ง อันยาเอาแต่มวย นั่ง อันยาเอาแต่มวยเอ็ดกี่ อันยาเอาแต่กี่ ก็สามารถจะนี่นะก็อันนั้น
ก็แน่เมื่อเบือนแล้ว แล้วก็เลียนเลย เมื่อปลาเบือนแล้วก็ เบือนแล้วปลาเบือนกี่
ยก เอาแต่ส่งนี่
เมื่อได้ส่งเลย เมื่อได้ส่ง เมื่อได้แตบ ได้แตบเด้อ
ขอบใจเด้อ เอ้ยนะ
เฝ้า อันกอยโอจิใจเอ เมื่อปลาเบือนแล้วก็กอยม่วน
เป็นคนที่มึงเบือนน่ะ ใจน้ำเบือนน่ะก็จะปากจะเป๊ะรัง
อันโนบเรื่องเด็ดเนี่ย
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เพราะว่าหมู่ปลาเบือนก็อะ กันเรื่อง กันเรื่อง อันมันคนธรรมดา
กันอาเปื้อนนะ เปิ้นส่งนะ เปิ้นไม่ติว
ตอนนี้ <laughs> วุ่นวาย <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้ให้เลียนแถวเนาะเมื่อกี้ แล้วก็ได้แจกหมดแล้ว เพราะว่าบางคนก็ยังบ่ได้ เพราะว่าเครื่องมันบ่หลายเนาะ
เพิ่นห้าหกคน
<laughs> มาแต่งให้ อ๋อ เกี่ยวจากกันเนียนเลย อย่างงี้ ขอบใจเนอะ เมื่อปลาเบือนก็เทื่อหน้าดอกจะแจกตื้ม แต่ว่าเมื่อเบือนแล้วเราก็เลยระเยื่อง
ขอบใจเอ้ย เฮ็ดงานน่ะลังกะละปามา มาเนี่ยกันนี่นะ รถ มา รถนี่ติก็หมุน โอ้ย เฮ็ดก็น่ะ เงียบนะ นั่นอยากกันนี่นะ มันก็หมุนนะ รถคันมา
อันเทื่อหน้าแล้วก็ อันเทื่อหน้าแล้วก็อย่าอันเมะ เพราะว่าก็ปลากุดฤดูงัดดอกเสมอ อย่างงี้ก็พอดีต้นฤดู ต้นฤดูก็บักรถตั้งแต่เมืองไซแวดกันเรื่อง แล้วก็มาอยู่มายับ เพราะว่าได้บักรถจักรใน เฮายังแล้วก็เงยะแน่ เฮายังเทื่อหน้าแล้วบางเทื่อก็อย่ารอดเมืองหุ่นก็ย่อยันเมืองหุ่น แต่ว่าก็จะมอบอัน ขอบใจ โดยพี่น้อง คือเฮาแจกเครื่องแจกของเนาะ กะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเป็นยามเช้า เพิ่นก็กำลังสิเกียมไปไฮ่ พอดีก็พากันมาเบิ่งหั้นแหละ แล้วก็ผู้ใดก็อยากได้เครื่องที่แบบว่าไปไฮ่เนาะ คือนุ่นเอาเครื่องทหารมาหั้นนะ เพิ่นก็แบ่งกันเนาะ เป็นเสื้อ ผู้ใดเอาเสื้อก็มี ผู้ใดเอาโส้งก็มีเนาะ แบ่งกัน แล้วก็ถือว่าเพิ่นก็ไปฮั้วไปสวนกันแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นุ่นก็สิได้ นี่ๆๆ ได้ของต้อนแล้วเนาะ แล้วก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ออกพรรษานี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ซื้อได้ขายหมาน ค้าขายร่ำรวยเนาะ สำหรับมื้อคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย